หนุ่มๆอิจฉา Lazyloxy ทั้งประเทศ หลังตื่นเช้ามาเจอแบบนี้เกือบทุกวัน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักแห่งปีเลยก็ว่าได้สำหรับคู่ของท็อปLazyloxy แรปเปอร์หนุ่มเสียงดี กับนักร้องสาวสวยยูทูบเบอร์เบียร์ The Voice ซึ่งถ้าหากใครที่เป็น เอฟ ซี หรือแฟนคลับของทั้งคู่ ก็คงจะเห็นโมเมนต์หวานๆจากทั้งคู่อยู่เสมอ อย่างล่าสุดก็เช่นกัน เมื่อหนุ่มท็อปก็ได้มีการโพสต์สตอรี่ใน ไอ จี เผยโมเมนต์ตื่นเช้ามาเจอกับสาวเบียร์ในชุดสุดแซ่บทำเอาเหล่าบรรดาหนุ่มๆ พากันอิจฉาเจ้าตัวกันทั้งประเทศเลยทีเดียว